ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การ War Clan
มันเดิน
ทำไมเมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้จอมันครอปคำเตือนคลิป video ในการ War Clan มีคำพูดอ่อนหวานมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กไม่ควรรับชม หัวเกรียนไม่ควรรับชม ใครที่ดูแล้วอินเกินไป กรุณาปิดคลิป video นะฮะเลิกดูซะแซ่บ
ใครไม่อยากดู
ขอให้คอแตก
ไม่อยากดูก็ไอ้เหี้ยโคตรขำ
ตาคลิปอีกรอบหนึ่ง
ไม้ตัวแตกไม้แตก
แกงแตกเหี้ย
โอ้สีไฟสีไฟทางเขียวสีไฟทางเขียวสองลูกเลยกูเห็นเต็มๆเลย
กลางหนึ่ง
เฟิร์สทำเกมเลยเฟิร์ส
กลางครับกลาง
ประตูเป็นรูหมดแล้ว
กลางเจ็บกลางเจ็บ
เรื่อง
ไอ้ตันท่านอ้อมไปหลังเลยดิไปเร็วอ้อมไปเลยไป
อยู่เอตัวนึง
ไป วางวาง
ทำเกมไปเลยท่านบีวัง
ให้เข้าเอเลยเหรอ
เออทำไปเลยไปซื้อไปนะไปทวงหน้าเออยู่หน้าเอเร็ว
ตายแล้ว
ใช่ตาย
น่าจะห้องไม้ L ห้องไม้ L เนี่ย
วิ่งขึ้นมาเลยนะวิ่งขึ้นเลยนะ
วิ่งขึ้นเลย
อ๋อ
L
L L
อืมสวยหลีปู่เว้ย
เฟิร์ส
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอหลีบนเฉียงไอ้สัตว์
เดี๋ยวเจอฉี่เฉียงเฉียงอ่ะ
เอไว้
ไปเหรอ
คุณจะมาบอกอะไรตอนนี้คุณจะวิ่งโดดลงยาวอยู่แล้วโอ้
ไอ้สัตว์
เหี้ยก็กูอยากจะไปอ่ะ
พอกูวิ่งเอนะไอ้เหี้ยแม่งไปบี
เบียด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 ไปไปไป
ที่วางที่วางไอ้
เปิดเฮ้ย
นายเอนายเอเต็มเลย
นายเอสองนายเอสาม
ตายหนึ่ง
นายเอสามนายเอหนึ่งนายเอหนึ่ง
พี่โดนระเบิดพี่ลูกอมไปตีประตู
อืม What the fuck
What the fuck
นั่นไงติดกูมาบัตรพัก
เข้ามาจุดพักไป
ดี
ไป
อ้าวก็เมื่อกี้พี่ไอไปไม่ใช่เหรอ
อืม
ตัวท้ายเดี๋ยววาง
ทำบักทำบักทำบัก
เฮ้ยไอจุดจุดบนอะ
อ๋อ
ห้องไม้อะ
ไอ้ไปทำอะไรวะ
ทำบัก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 
ไอ้ยี่ปวดหัวแทงดู
โอ้โหกลาง
หัวดังๆ
เฮ้ยเชี่ยเจ็บแล้วไอรอนแมนไอ้สัตว์
เขาจุดวางนี่หว่าไอ้สัส
จุดเขียวเอ้ยทางเขียว
เขียว
ทางเขียว
ทางเขียว
ก่อน
เฮ้ยไอ้เฟี้ยวไอ้เจียวอูดไอ้เหี้ยวมันดิ
ให้มันไปยิงกลางมันปล่อยไป
เฮ้ยเฮ้ยสะพานหมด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 
สะพาน
มันมีสะพานด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่ยาว
อะไรอะ
งงแป๊บไอ้เหี้ยสะพานไหนวะ
ขอโทษ
อะไรพี่เบิร์ด มือนะ ติดเชื้อนะเหรอ
เบียร์
เดี๋ยวกูล็อกเดี๋ยวกู
โอ้แอลแม่งดัน
โอ้ยยี่ระเบิด
ตาย
L L L
โอ้ได้ระเบิดด้วย
ทำไมกูต้องโดนด้วยเนี่ย
วางคนหนึ่ง
ตองไม้
แม่หน้าขึ้น
อ้าวมี
ไม่ใครเนอะ
ห้องไม้ห้องไม้
ไม่ไอ้นี่หว่าเสียงหมาเออมึงให้ตุ๊กตามันกัดยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยดุจังเลยเนี่ย เอาเอา
เอาไม้ตายค่ะ
ตายไม้ตายไม้
ไม้ไม้ไม้
ไม้
เฮ้ย
ไม้สอง
ไม้เจ็บแล้ว
สวย
เอาอะไรให้มันเล่นเนี่ยชิบหาย
ก็มันเล่นกันเองอ่ะ
เล่นกันเอง
โอ้โหหนึ่งสี่คนเดียว
จ้า
แต่กอทีมต้องมาก่อนจำไว้น้องไอ้เหี้ย
หายหายศูนย์เจ็ดยังไม่ฟรีเลย ดันดัน
แต่
กูเนียนยูเอเนี่ย
L ตัวนึง
มีตัว
โอ้โหระเบิด
ลาก่อน
แฮะ
ไป
กลางหมดปะ
มันโยกหมดยังมันโยกหมดยัง
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยห้องไม้มีหน้าหันหน้าหัน
กองหนึ่งกองสอง
มีแอบเนียนอยู่มูลี่อ่ะมูลี่อ่ะมูลี่อ่ะ
กลางโอ้โหทำไมต้อง
มูลี่
โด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 ทำไม
แล้วโดดแล้วทางเขียว
ทำไม
โอเอ
เวรกรรม
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
งงแป๊บเลย
โอ้โหแม่งไม่โดน
เฟิร์ส
พุทธมณฑลสายแปด
เจ็ดตัว เอาเอาได้เอาได้ทราบทุกตัวแม็กเดียวตาย แม็กเดียวตายเฟิร์สแม็กเดียวตาย
ตัวละห้าสิบทูเลย
โอ้โอ้
เจริญพุทธมณฑลสายแปดเลยนะ
ยาวมาแล้ว
ยาว
ยาวมา
ยาวไหนวะ
ห้องยาวเนี่ย
ไม่มีเสียงเลย
อ้าวไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู
เนี่ยมาแล้ว
เต็มเลยไหนวะ
เหลือห้า
มันชอบแกล้งหนูไม่หนูแกล้งมันมั่งไม่ได้อ่ะ
ระแวงระแวงไอ้แฟดระแวงอีก
ยาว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 
ขอเปิดหัวแดงแดงมึงยิงอะไรเนี่ย หัวแดงแดง
แดงจะไว้ใจไม่กา
นั้นปากแดงๆไม่ใช่เหรอ
ไข่แตกซา
ใครแต่วะ มีดา
ไอ้นี่ดาวแจดมานี่มันดาวเท้าไอ้เหี้ยชาร์จชาร์จมาชาร์จมาแล้ว นั่งดูหัวพ่อไอ้สัตว์ตายไปเหี้ย
อืมหน้าเอหน้าเอเจ็บเจ็บเจ็บหนัก
ผมจะมึงจะกดกติกาไหมเนี่ย
เอน้อยเอน้อยเอน้อยโอ้ยหนวกหูเหี้ย หูสัตว์เด้อ
บอมบีมี
ปิดเสียงไหมสัตว์กูพูดจริง
บอมบีมี
เสียงแล้วไอ้สัตว์
ดีมึงปิดเสียงเกมไปสัตว์
สัตว์กูปิดเลยนี่เหี้ย ก็หนวกหูอ่ะ
วาง
นี่แล้วกูปิดแล้วไอ้สัตว์ อ่ะเอาเอาที่เอาที่สบายใจเลยนะสามคนนะอ่ะสี่อ่ะอ่ะว่างไง
อุ้ยเฮียทางเขียว
นั่นไง
เคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์
ไม่ไม่หยุดด้วย
เฮียโดนระเบิด
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
โอ้ ไอ้เฮียพี่ไม่ได้แต่กูตายแล้วกูเล่นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วกูตายนี่กูต้องฟังเสียงคนอื่นก่อนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ก็ถึงได้บอกอ่ะ ไม่งั้นไอ้ไอ้จะบอกว่าไอ้ปิดเสียงเหรอตายคนแรก ตายตั้งแต่ตอนแรกเลย กล่องวาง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 
เฮีย
เฮียคนโอ้โหอ่ะ
แพ้นะมึง
แพ้พวกมึงเลยแพ้พวกมึงเลยเฟิร์สฟังเสียงไม่รู้เรื่อง บัดดี้เลิกเล่น
โอ้เหนื่อย
กู
เหนื่อยเฮียเรียกเหนื่อยอีกเหรอ จะตายกันหมดแล้ว
จะตายกันหมดแล้วแม่งเหลือเลือดร้อยสามสองอ่ะอยู่คนเดียว สองคนนี่หว่าเฮ้ยคนเดียวเออสองคนแล้วสองอ่ะโอเค
อ้าวอ้าว
ตูหูตูหู อ่ะไม่จบไง เปียวเขาเลิกเล่นกันแล้วมึงมาเล่นอะไรตอนนี้
มา
เล่นช้าไปเลยว่ะ
แต่วะ
มาแล้วที่วาง หน้าประตูหน้าเอ
เดี๋ยวไอ้มี่ แก้แล้ว
เฮ้ยเฟี้ยวไอ้เจียวอูดเอามันเพื่อน เอามัน เอามันโอ้เจียวอูดโอ้
อ๋อมันอยู่นิ่งทำไมอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
มันไม่อยู่หรือเปล่าวะ
ใครใครยิงนี่
กูเปิดเสียงเกมก่อนไอ้เหี้ย มันโอ้โหอ่ะ
เสียงเกมอีก
Get out of there! It got the ball!
ไอ้ยังไม่
Get in
ไอ้ยังไม่ได้กดอะไรเลยเว้ย
position
ที่ไร
ทีมคอมแบท
Get out of there! It's got the ball!
เนี่ยเล็กเนี่ย ดูคำสุดท้ายดิด็อกด็อก
แล้วเมื่อกี้เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียหรอ คิดจะเงียบก็เงียบ
เอ้า เอ้า
พี่ไบร์ทห้องไม้
กูว่าในขนมจีนมีกัญชาไอ้สัตว์กูพูดเลย
พี่ไบร์ท นี่มึงแดกเนื้อหรือแดกข้าวเนี่ยไอ้สัตว์
กัญชาผัดขี้เมา
พี่ไบร์ทห้องไม้เปล่าห้องไม้ห้องไม้หมดเปล่า
อีตัดอีตัด
ห้องไม้หมดเปล่า
ถ้าจะเล่นห้องไม้หมดไอ้เหี้ยต้องมีซีไฟไว้วางไว้หน้าห้องไม้
เฮีย
ดีมาก
เออเออเออเฮ้ยกูหลุดเหรอฮัลโหล
ไม่รู้ทำไมมันค้างอ่ะ
อ้าวกูค้าง
ค้างหมดเลย
เหี้ยแอบก่อน
อ้าวอ้าวใครตายอ้าว
L โดนระเบิด L โดนระเบิด
L สองตัวเตรียมเข้า เข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง L โอ้
ตายค่ะ
แล้วกูตายได้ไงวะ
โอ้กูเหลือสิบหก
เอา
โอ้ย
ใครบอกค้าง
เขาค้างกันหมด
เจ็บแล้วไอ้เหี้ย ไหนหน้าตัว
เฮ้ย ตั้งสติวางถุงกาววันนี้พวกมันเป็นขำนี้กันเนี่ย
โอ้ยไม่ตายวะ
น้องนัดเลย
อยู่กล่องข้างหน้ากล่องหน้าตายยังตายแล้ว
ขำจนน้ำตาไหลอ่ะ
อยู่บ้านหรือเปล่าก
องฟรีกองฟรี
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเพี้ยไปเลยตัด
อีกตัวอีกตัวอีกตัวบอยแบนด์เลยสัตว์ไปเอาไปเอาอีกตัวเย็ดเคบอยแบนด์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เชียร์บอลเชียร์บอล
เอจีรออยู่กลางอากาศ
เหี้ยยังอ่ะชนะแฮนด์บอลไอ้สัตว์
ใช้วิชานะ จุด อย่าง
ชาร์จยาว
น่ะใครโดน
โอ้โหนัดเดียวเม็ดเดียวเลยนะแอล
ทำไมนัดค้างอ่ะ
อ่ะน้องนัดหลุดเหรอ
ไม่รู้
หลังเอ
อืม
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
นัดค้างไปแล้ว
หลังเอเยอะว่ะ
ไอพี
กลางเข้า
อือหือหลังเอเพียบเลย อือหือ
ไหนน้องนัดกูไปละ
L แตก
อืม เดี๋ยวว่า L แตกเลยเฮียเอมาบุม
เอแตก
อืมระเบิดมาดิมี่ระวัง
โอ้หลบไม่ทันโอ้ยเอเข้าแล้วพี่ไอ้
ฮะ
กว่าตัวนึงแล้วกูกลับ ไม่ต้องไม่ต้องมา เอ้ยไม่ต้องมาเอนะเอ้ยท่าน ท่านไปเลย ท่านไป
ไม่ขึ้นว่ะ
อยู่หลังเอ โดน
กูจะขยับได้
สั้นจะขึ้นสั้นจะขึ้น
หลังเอ
ฮะฮะฮะฮันน่ะฮันน่ะ
แป๊บพี่อะไร
แอลปาดเพื่อนดิ
เฟิร์ส
เชี่ย
เอเข้า
แล้ว
เอเข้าเอเข้า L อู L สาม
สั้นเรียบ โทษว่ะพี่อีฟ
ไม่เมื่อกี้ตอนเพื่อนโดนยิงไปไม่ช่วย
เข้ามาอีกตัวพี่อะ
แก้เลยโอ้โห จะบอกว่าถ้าได้ก็แก้เลยแม่งอยู่บีกันหมดแล้วที่เหลือ
ไม่มันอยู่สองตัว
พี่กูโง่เองอ่ะนี่ไง
หูยเฮียใครยิงวะ
ดีม
ใครยิงกระจก
ดีม
เอ้าดีมี่
ยิงกระจกเอนะ
บีดันบีสั้นดัน โอ้ยไม่ตายเฮียบีสั้น สเดย
บีแล้วป่ะบีแล้วป่ะ
บีบีบี
บีสั้นบีสั้นมีตัวข้างใน
บีสั้นบีสั้นสองบีสั้น
ดับเลยครับ
ดับเลยงับ
กลางตัว
ฐานปะ
เอเงียบคลิป
เราเป็นต่ออยู่ เอ้ยไม่ว่ะเสมอ
เออเออกูเป็นมิกกี้นะ
เอตาย
มิกกี้รอ
อี
เอแต่จะเป็นจะเป็นตามไป
อย่าอย่าอย่า
เป็นเฮียอยู่ดีมาขำไอ้สัตว์
ดู เจ็ดเค ดีกว่า เจ็ด เค น้อยหน่อย
งั้นงั้นนายไปนะเชื่อมอ่ะเอาไง
เข้าเกมมายัง
นี่ไง กูจะตายอีกแล้ว
เออกำลังจะบอกว่ามันเข้าเลย
เจ็ด เจ็ด เค น้อยใหม่
เงาะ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 
ไหนว่าทำอะไรวะ
เงาะอยู่ตรงนี้
ไอ้นัทหลุดอีกแล้ว
อู้
นัทหลุดเหรอ
โอ้ยบ้านบ้านบ้าน
ดับเลยค่ะ
ฐานเลยฐานเลย
ดู เจ็ด เค ดีกว่ามีสาระกว่าเยอะเลย
ออกกลางแล้วเจอนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
อ้าวหายเลย
อีวินแล้วอ่ะ
บ้าน
สองต่อหนึ่งสองศูนย์วิน
ไปดี อุ้ย
เอเข้า
เอ
กลางเอ
ดิมี่ดิมี่นาทีนี้มันถึงเอาแล้วเหลือสองแล้วมึงอุ้ยร้องร้องแง แง
ไปแล้ว
ว้ายควายโง่จัง
เห็นแล้ว
อย่ามาพี่โง่จัง
นี่ควายอะไรสัตว์
เอ้า
เอาไปด่าทำไม
อะไรวะ
ท่านอินไอ้ที่ไอ้ท่านไอ้ท่านบ้าสงครามไอ้สัส
ไอ้ท่านมึงมึงต้องรีบออกจากเกมนะเว้ยมึงจบตาเนี้ยแล้วกูว่ามึงมึงต้องรีบไปหาหมอแล้วล่ะ
หมอช่วยไม่ได้หมอบอกเลยความสามารถของผม
แอลดัน
เฮ้ยมิกกี้
เดี๋ยวเรากลัวสมาธิมิกกี้
แอลมีโดนระเบิดกู
โอ้โห
หลังเอครับ
อุ้ยปาระเบิดผิด อะไรไม่มีใคร
ต้องแอล ใครเล่นมิกกี้วะสัตว์
กลาง กลางตัวคิดวี
ไม่ออกว่ะ
ไอเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ไปทำอะไรปะ
เฟี้ยวไปอยู่ยาวเลย
โดดซ่องกลาง
ยาวมีปะ
ไม่มีหรอ
หลังเอมาแล้ว
โอเคงั้นดูตรงนี้แหละ
ปล่อย
ไอ้สัตว์เอ้ยเจ็บเลยสัตว์ตายเลยกู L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  เยอะ L เยอะ L อีกตัวหนึ่ง
โอ้
L
ได้ระเบิดเห็บ
เดี๋ยวไปคุมยาวดีกว่า เป็นแร่แน่มึงเอาไม่ใช่เป็นปลาดิบ
เป็นแร่
ลมควันลมควัน
เป็นแร่ให้คนทุบตี เป็นหมูลมควันใช่ดิไม่เป็นหมู
นี่กูว่าเราเอาอยู่นี่
ดิไม่เป็นหมูลมควันหมูอุดอุดอุ๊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 
ไปเป็นหมูพืชอืด
อืดโค
โอ้เอาคืนเปลี่ยนมันคิดแล้วเอาคืนเลยอ่ะว้าเจ็ดเคโหดเลย
ได้เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
ยาวอยู่ไหนยาวเงียบตรงไหนเหงาบอก
ไอ้มาแล้วไอ้ออก
ธรรมดาโหไม่ค่อยหลงตัวเองเลยยัดชื่
เอายาว
เห็นตีนยาว
ห้อง L ห้อง L ห้อง L
เหรอ
L สองตัว
เห็นตีนเห็นตีนปอน
ได้ละตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยโดนโดน ไอ้สัสตีนแตกไหนไหนกูเทพบุตรยิงตีนนะมึงไหนวะ
กลาง
L L ขึ้น
โอ้สองตัวเลย
L ขึ้น L ขึ้นสอง L ขึ้นสอง L ขึ้นสอง
เฮ้ยพี่ไบร์ท
หางเขียว L
ตามตายไปดิ
โอ้ยยิงก่อน
แม่งแก้เห็บกู
โอ้ร้อยดัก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 
กลาง
โอ้โห
นี่ควายอะไรควาย
ลงพี่ไบร์ทหนูว่ามันรีบพามันไปหาหมอ
พี่ไบร์ท
โอ้โหมิกกี้
เฮีย
เฮียไม่ไหว
ไม่ใช่เฮียไม่ใช่เฮียไม่มีเฮียไม่มีเฮียใจเย็น
ใบเฮีย
โอ้โหพี่ไบร์ทเฮีย
มิกกี้เมาส์เหรอ อย่างพี่ไบร์ทไม่ใช่มิกกี้เมาส์แล้วหมูเบ้าหมูอะไรเหี้ย
พูดจากันไม่รู้เรื่องนะแขนเราเนี่ย
เฮียพูดจาไม่รู้เรื่องเลยแต่
ต้องมานี่เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง
สองตัวเวลาบีบแล้วเวลาบีบแล้ว
หมูเมาส์หมูเมาส์
นี่ถ้ามาบีนี่กูเศร้าใจเนี่ยเฮ้ยพวกมึงทำให้กูเสียสมาธิเนี่ย
โอ้โหท่านี่ กูเปิดตำแหน่งแล้วเนี่ย
พี่ไบร์ท
ฟังอยู่เสียงอะ
กูก็ยังเสียวยาวอยู่ดีพวกมึงพูดกันได้นางกูต้องคอยวิ่งมาโดดเช็คเนี่ย
เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยหลังตาย
อีกอีกตัวกลางตัวซ้ายกลางตัวซ้าย
โอ้ยขาแตกไอ้สัสนี่มิกกี้นะฮะนี่มิกกี้นะฮะให้เกียรติกันด้วยให้เกียรติด้วยนี่มิกกี้นะฮะ
อืม
มิกกี้มิกกี้
วันนี้รู้ลักษณะกูไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เลย
เพิ่งจะรู้เหรอ
เออวันนี้วันนี้รู้ตัวว่าไร้สาระสุดๆเลยเนี่ยเลยแต่สาระตั้งแต่ต้นคลิปอุ้ย L ขึ้นเยอะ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 อุ้ย L ขึ้น
เฮ้ยหลัง A มันวัดอะ
อยู่ตรงบันไดเลย แล้วมันก็ให้เพื่อนล็อกอยู่ตัวหนึ่ง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่คนไหนล็อกอยู่นายล็อกบีบอยู่
โอเค
กลางเข้า
เจ็บแล้ว
มา
กลางเข้า
กลางเข้าแล้ว มาดิ
กลางตายแล้วกลางตายแล้ว L สอง
เคตาย L
L สอง
เกิดไปเสร็จไหมเอาอยู่เนี่ยไม่อยากอยู่กล่องหนึ่งเลยแซ่
ไประหว่างข้างหน้าสองตัวไอรอนแมนหนึ่งไอหน้ากากติดเชื้อหนึ่ง
พี่ไบค์
โอ้โหเสียของสัตว์อ่ะมันต้องขึ้นบันไดมาเออ
ไอ้ก้มดิ
มีตัวมีตัวมีตัวไอ้
พี่ไบค์อยู่สี่สิบเอ็ดลงนี่สอง
ยิงได้ที่ไหนเล่า
เชื่อมสอง
อ่ะสัตว์วางเอแล้วพี่ไบค์มาเปลี่ยนเปลี่ยนมาตรงนี้
เปลี่ยนแล้วกูโหลดลงมาแล้วเนี่ยกูจะมาไล่เอเนี่ย
อืมพี่ไบค์พี่ไบค์
ทำไมบุกเลยเหรอ
ห้องเชื่อม
เคลื่อนเคลื่อน
ลาก่อนคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ
เฮียกู
เอาเหี้ยปล่อยให้เจียวอูดอยู่คนเดียวโอ้ยเจียวอูดเอาเรื่องเฮ้ยเอาเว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 ้ย
อย่าอย่าให้แพทหน้ามาแล้วพวกมึงแก๊สมันจะไม่มีความหมาย
อย่าให้แพทหน้ามานะพวกมึง
ทำไมวะ
มันจะปรับเป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงเฟิร์ส
อ๋อ
กูโอเคกว่านะ
เอาเว้ยเอาเว้ยกูอยู่เอ็ม
เจ็ดหลากับเลือดสิบนี่ยังไงก็ตายอ่ะโอ้ยอะไรตัวเองนะเมื่อกี้เนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไป
เออไปทิ้งชีวิตอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยพี่
ปาดเลย
ไปยิงเขาตรงไหนวะน่าได้หลังเอเอไวเหรอ
ใช่
มันเอไวเหรอยิงถังได้เขวแล้วน่ะเอไวโดนอย่างนั้นน่ะโอ้สามตัวแล้วน่ะ
อุ้ยอุ้ยเลือดเหลือหนึ่งอุ้ยแค่เลือดเหลือหนึ่งเอ
มาเสริมแล้วฟอร์มเลยเด็กเชฟฟอร์มเนี่ย
นั่งดูผมตายไม่ได้นั่งดูตายเลือดมันเหลือหนึ่งตอนที่โดนระเบิดไงรับระเบิดแทนไงเออเป็นคนรับระเบิดแทนเออ
อุ้ย
จะยิงจะยิงประตู
จุดวางจุดวางอยู่ลึกสองตัว
เออ
โอ้ยอยู่ตรง
อยู่ลึกสองตัวลึกสองตัวลึกสองตัว
ร้อนตัวเคยเห็นไหม
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ลึกตัวลึกตัว
ลึกสองตัว
ตาย
ลึกสองตัว
ลึกตายแล้วลึกตายแล้ว
มีอีกตัว
มีอีก
โอ้งอมาดิออกมา
เข้าเลยเข้าพร้อมกันเข้าไปเลย เอาลึกเอาลึกตายยัง
ตายลึกตาย
แก้คนหนึ่ง แก้คนหนึ่ง
ผมเองผมเอง
แก้เลย
แก้ไป
สวย
โอ้โห งานดีงานดี
Mission success.
หมากูกูอีกอะ
มึงเอาตุ๊กตาให้มันกัดทุกวันนี้ไม่งดุชิบหายเลย
กินกับแม่อะไร หน่อยแน่
อะไรนะ
เอเงียบเอเงียบเอเงียบ
ไม่ไม่ทำไม
เอเงียบ
ถูก
โอ้โหกะเอ้ยแอล
ไปช่วยแอล
แอลตายสองละ
เฮ้ยเอมาเอมาใครก็ได้มาเชื่อมคนนึงใครก็ได้มาเชื่อมคนนึง
เดี๋ยวกลับแล้ว
แอลไม่มีคนดูค่ะ
ผมไปเองผมไปเอง L ป่ะ L ป่ะ
ไม่ต้องดันปล่อย L ไว้เดี๋ยว L ดัน
L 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 หน้าประตู
กูโดน L เนี่ยใครก็ได้ช่วยด้วย
L ดันมาดิ L ดันมาดิไหนแม่ดันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่พี่พี่อยู่
L L
พี่
กลาง
มันมีบนบ้าน
L L L L
ยาว
ไหนวะหมดแล้วแนว
L
แล้ว
ก็หนูเห็นมันขึ้นขึ้น
บนบ้านบนบ้าน
บนบ้าน
นี่ไงผมไปไม่ได้มันดักอยู่
ไปเลยพี่ไอ้รีบมาด้วย
ไปดีดีเอ็มเหลือหก
ดีกว่า
เอาเลยดีเม่ดีเม่กำลังใจให้
อ้าว
ตายไปดิเฮีย
อยู่ไหนฮะได้ตอนที่ไหน
เอาคิดว่า
มันรอมันรอมันรอ
บนบ้านเหรอ
อยู่ตรงแคบเอตรงแคบเอเดินทางเดินทางเอไป
งองอไปดักเอ
บ้านหลัง
ได้ไหมตรงหักเออะ
ตอดไปได้
มุมหลังเออะ เลยฉันรอโอ้โหกูคิดว่าเฟี้ยวงอจะไปกูก็อธิบายละเอียดเลยเฮียนั่งเฉย
นี่จัดมาแล้ว
เร็วเร็วเงาะเงาะเร็วเหลือสไนตัวเดียวเร็วเร็วเร็วพี่ไม้ดักอยู่เร็ว
ไปเร็ว
เร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วเร็ว
ขอบคุณนายสัตว์
ประเด็นไม่อยากไป
เก็บได้ตูดเลยสัตว์
หนูว่ามันไปวางว่ะ
อืมก็มีความเป็นไปได้ แต่กูมีแผนอยู่
ชอบเถอะ
อ๋อ
อยากไปป่าทอซี่
นั่นวางไอ้สัตว์ดังอึกเลยไอ้เหี้ยอย่าจุดวาง
Bomb has been planted.
หาปืนดิพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทหาปืนดิ
อย่างนี้แหละไปอย่างนี้แหละ
ดูมิกกี้
นี่มาดูหนูมาลี
มันชนะแล้วนะ
เออ ห้องกลางปะวะ
เฮ้ย
อือหือ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยได้ไงวะ
อันนี้หนูมาลีมีลูกแมวเหมียว
ไปโก้
ไปกู้ดิ
กลัว
เอาก็อยากเล่นอีกรอบไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
เอาก็ได้แม่บอกจะเล่นอีกรอบ
ก็แพ้แล้วอ่ะ
เอาไอ้ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีแล้วนี่หว่าเอาแล้วทำไมกูไม่แก่แล้ว ไอ้เดี๋ยวกูขอโทษกู กูนึกว่ากูต้องปล่อยให้มันชนะรอบนี้
ไม่ใช่ถ้า
กูขอโทษ กูขอโทษ
โอ้เหี้ย
เป็นกูนี่กูโดนเละแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กูกูไม่เคยด่าพี่ไบร์ทขอด่าไอ้เหี้ย
พี่ไบร์ททำอะไรวะเหี้ยแม่ง
ไม่ด่า
อะไรวะ
น้องนัท น้องนัทอยู่
กูขอโทษไอ้สัสกูก็คิดว่าเออรอบนี้กูต้องแพ้ให้มันเล่นได้อีกรอบนึงกูเหลือบตาดูเอ้านี่กูเป็นตำรวจนี่หว่า
ไปลุกนั่งไปลุกนั่งเลยไปลุกนั่ง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยจัดว่า top fail top fail รายเดือนเลยเนี่ย
กูก็จะเหี้ย
fail มาก
มันกูก็ตรงนี้แหละเว้ยแต่นายโคตรแม่นไอ้เหี้ยแม่
กูกูเชื่อสนิทใจเลยว่ากูอยู่ทีมแดงเมื่อกี้เนี่ย
อ่าที่สบายใจอ่ะพี่ไปพี่ไปไม่บอกเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกู fail ตัวเองไอ้สัสทำไมกูไม่แก้วะ
กบเกลื่อนไอ้สัส
ไม่ต้องมาเออชอบแต่นี้กบเกินสัก
ขอด่าทิ้งเหอะไอ้เหี้ย
มาของตัวเองแล้วแม่งขำเนี่ยเป็นกูนะไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ขี้หูกูสะเทือนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูประมาทกูขอโทษนะ
กูไม่ให้อภัย
ไม่อภัยกูเหรอ
ทั้งทีมไม่ให้อภัย
คอน
รอบหน้าอย่าด่ากูด้วย
ใหญ่
กูต้องป๊อปคอร์นกระปุกใหญ่ใช่ไหม
ใช่
มึงไม่เห็นแกแดกอย่างวะสัส โอเคนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิป video นี้ก็คงต้องจบเอาไว้ด้วยความหล่อของผมตอนท้ายคลิป รู้สึกหล่อมากเลยนะฮะที่ทำทีมแพ้ที่ทำทีมแพ้แบบ
หล่อลงมือเลยสัตว์
แล้วเจอกันคลิป video หน้าคุณผู้ชม ก็อย่าลืมทุกคลิป War Clan เรามีคำพูดจาอ่อนหวานมากมายนะฮะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เวลาดูก็จะอินมากนะฮะ เวลาโดนด่าก็ใจเย็นๆนะเราต้องใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันพูดจาสุภาพอ่อนหวานนะ
ไอ้
เราเจอกันที่คลิป video หน้า